แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ อกหวานหวันไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อ และกลัวจะล้อเกอ มันสายบัว น้องอายเขานะ คนทักนินทากันทั่ว ชาวบ้านพูดอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอก็รีบขอ อย่ารอถึงปีหน้า ของอื่นมันขึ้นราคา แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม